สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่ค่ะตอนนี้ก็มาถึงสถานที่จริงแล้วนะตอน
เสื้อเด่นซะขนาดนี้
7-13
นี้
กำลังเดินมาเสื้อดำ
นะวันนี้เรามาร่วมกิจกรรม กีฬาเนาะเนื่องจากว่าลุงนะคะป้าเป็นผู้
ให้พี่สมัติมารับลุงด้วย
ขากล้องอะ
เลขาบอยบีได้แต้ม
สนับสนุนนักกีฬาด้วยนะคะ
ขากล้อง
ไม่ได้มา โอ
กีฬาเซปักตะกร้
แล้วรู้แล้วร้อนๆ
้
อนะครับ
ไปไหนอะโดดน้ำ
โดดน้ำเหรอ
อืม
สถานที่แข่งขันใกล้ๆกับ
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะตอนนี้
หาดใหญ่
โอ้วันน
7-15
สวัสดีคีรับ
้มาในรูปหล่อหนุ่มหล่อใส่เสื้อสีส้ม
ลูกออกเลขาบอยบีได้แต้ม
ยืมตังค์500โอ้ใส่เสื้อเหมือนกันเลยวันเสาร์
การแข่งขันกีฬา เซปักตะกร้อนะฮะ
16-7
ถึงจะได้ยืมตังค์รู้หน้าตาเป็นคนมีตังค์อ่ะ
ทำคลิปอยู่นะเนี่ย
ใช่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 
ก็เลยยืม
อืม
พอมาตามทางบอกแล้วโอ้เดี๋ยวรอข้างล่างได้ตะโกน
น้องต้นโพได้แต้ม
เนี่ยมา กีฬานะวันนี้
วันนี้เราจะได้เห็นการแข่งขัน
8-16
ตะกร้อแบบ สองคนนะที่ผ่านมาเราเคยเห็นแบบ 3 คนนะ
เลขาบอยวีได้แต้ม
เฮ้ยเตะตะกร้อสองคนด้วย
เป็นตะกร้อสองคน
เฮ้ยเหรอ
ประเทศไทยเริ่มมีการแข่งขันตะกร้อสองคนครั้งแรกเมื่อปี
17-8
โอ
2550
น้องต้นโพได้แต้ม
้
แต่ก็สองคน
ใช่
ปกติเราเห็นเขาเตะสามคน อันนี้เตะสองคน
อะไรไม่รู้เขามีของเขาแหละเขาจะบอกอยู่แต่เราไม่ค่อยรู้เรื่อง
เริ่
9-17
มตอนกีฬาซีเกมปี50ผ่านมาแล้ว ปีนี้ปี68เนาะ
เออ
ผ่านมาแล้ว18 ปี
โอ
บ้าแต่เขาก็ไม่
้
ตะกร้อสองคน
นิยมเตะกันสองคน อย่างเราค่ะทำเป็นทีม
เลขา บีได้
พอดีว่า
อืม
แต้ม
ไปเจอข้อมูลใน Google มาตะกี้
เขาเรียกตะกร้ออะไร
แต่ก็เตะตะกร้อแบบสองคนชนิดสองคน
อ๋อไม่ต้องถามเลยนะว่าสอบแบบสองคน แล้วแบบสามคนล่ะที่ปตะกร้อแบบสามคน
18 ต่อ
ถ้าสามคนหมายถึงว่ามาตรฐานทั่วไป
อ๋อเพราะว่านี่ต้องหาคนไปหาข้อมูล
ลูกออก
อันนี้แบบสองคน
มา
น้องต้นโพได้แต้ม
อากูเขาบอกมาใช่ไหม
อากู
อืม
อากูบอกมา
อากูบอกมา
อากู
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 บอกหลานเสือมา
อันนี้ลุงพลป้าแตนเป็น ยังไงฮะผู้
10-18
ก็ผู้สนับสนุนมันเขามีหลายคนผู้สนับสนุน
สนับสนุน เป็นหลายทีม
ไม่ใช่คือสนับสนุนคนจัด
ลูกดี น้องต้นโพได้แต้ม
อ๋อ
สนับสนุนมาดามเมย์เป็นคนจัดเคยจำได้ไหมมาดามเมย์ไปที่ วัดห้วยน้ำเที่ยง
อ๋อโรงเรียนไอที่วัดห้วยน้ำเที่ยง
ที่วัดห้วยน้ำเที่ยงมาดามเมย์ตอนนี้เขาก็เลย
อ๋อจำได้จำได้
มาขอ ช่วย
อืม
18-11
สนับสนุนก็จะมีป้ายติดอยู่เนี่ยเป็นแถวนะคือป้ายผู้สนับสนุน
ครับ อ๋อ
น้องต้นโพได้แต้ม
เดี๋ยว สนับสนุน เห็นหลายคนสนับสนุนกันไปแล้วใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
YouTube ก็ร่วมสนับสนุน
อ่านะ
ทุกช่องไปแล้วนะครับผม
12-18
สนับสนุนนักกีฬา
ครับ ที่ทำไมเขามีเสื้อม่วงกันหมดทุกคนเลยเนี่ย
อ้าว
เสือไม่มีเหรอ
สามคนเขามีม่วง
น้องต้นโพได้แต้ม
เราสามคนไม่มีม่วง
ใครบอกสี่คนลุงนู่น
อ๋อม่วงสี่คนเหรอ
18-13
นั่นไงลุงก็สีม่วง
อ๋อลุงก็สีม่วงนะ
อืม
เขามากันเป็นทีม
แล้วก็มาเป็นทีมสีอื่น
เราก็ทีมสีอื่นนี่ไง
เอ๊ะทำไมแม่พีกับนี่ก็
เออสีน้ำเงิน
เลขาบอยบีได้แต้ม
ใส่เสื้อสีน้ำเงินเหมือนกันเลย เออ
ค่อยสนใจสระน้ำมากเลยตอนนี้
อ่ะไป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 
เจ้าจะไปโดดเห
อยากลงสระ
ไป
รอ
ไปดูไหมอ๋อไม่ได้แล้ว
น้ำมันน่าเล่นไหม
ไม่ได้แล้วต้องรอต้องรอลุงต้อง
13-19
เสือจะไปงมหอยบ่
รอลุง
มันน่าเล่นน้ำมันสีเขียวด้วยนะ
เหรอ
เฮ้ยเจ้าหน่อย
อืมอ่ะ
ตรงนี้คือที่ไหนใครรู้บ้าง
ไม่รู้ไม่รู้
ต้องเปิด Google อีกแล้วนะ
โอ้ตีลังกาเลยตีลังกาเลยพี่น้อง
เลขาบอยบีได้แต้ม
เราไม่รู้เขาเรียกที่ไหนนะ
อืม
ที่นี่คือที่ไหน
ที่นี่คือที่ไหน
แล้วคุณมาได้ไง
กีฬาแต้มเดียวเกม
แล้วคุณมาได้ไงเนี่ย
20-13
เสือบอกว่าที่นี่ที่ไหน แต่เราก็มากันนะเพราะว่าลุงพามา
เอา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 
ที่นี่คือที่ไหน
เอา ฮะ
น้องต้นโพได้
ถาม
เสือบอกว่าที่
แต้ม
Google ก่อนถาม
นี่คือ
Google นอน
อ่ะถาม Google ก่อน
14-20
ทุกอย่างเราอยากรู้ก็ต้องถาม Google นะฮะ
แมนแมนแมน นี่ไงถามน้องนี่เร็วที่สุดเลยนี่
น้องต้นโพได้แต้ม
ฮะ
นี่ไงถามนักกีฬาสวัสดีครับน้องสุดหล่อ
Google
ครับที่นี่ที่ไหนครับผม
อ๋ออยู่สวนสาธารณะมะขามป้อมครับผม
โอ้เสือ
ตอนนี้นะครับ
เกิดไม่ทันแล้ว
เสือ Google ไม่ทัน
ทีมงานของลุงพลป้าแตนนะครับก็ได้มาถึงที่สนามแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ
ไม่กำลังหาทางกลับบ้านไง
เฮ้ยเพิ่งมาเอง
ครับ
เพิ่งมา
ทางกลับบ้านแล้ว
20-15
อ่า
โอ้ย
ใครที่เป็น FC ของท่านนะครับสามารถถ่ายรูป
น้องต้นโพได้
สวน
ได้
แต้ม
สาธารณะ มะขามป้อมมะขามป้อม
มะขามป้อม
ตอนนี้ลุงพลก็เดินลงมาแล้วเรียบร้อยนะครับ
เออ อืม
16-20
ลุงพลนี่ถือว่าเป็นสปอนเซอร์ใจบุญนะครับ ไปงานไหนนะครับ
เลขาบอยบีได้แต้ม 21-16 เกมกีฬาสัมผัสมือครับ
มีแต่ลุงพลป้าแตนนะครับ ที่มาสนับสนุนกีฬานะครับผมไม่ว่าจะเป็น
เอาทำไมจอด
กีฬาเซปักตะกร้อนะครับวอลเลย์บอลฟุตบอลชายนะครับ ลุงพลป้าแตนนะครับก็มาช่วยสนับสนุนให้ทั้งหมดนะครับผม แกก็เป็นสปอนเซอร์หลักนะครับสปอนเซอร์หลักของ วงการกีฬาเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า
อันนี้ไงเขามีป้ายอยู่ตรงนี้
เออนี่ไงมีป้ายนี่ไง
หัวหน้าทีมบ้านนาที่ว่าไปแข่งกับเราได้ที่3นะ
อ๋อ
เจ้าของร้านอาหารบ้านนานะ
เนี่ย
อ๋อเจ้าของร้านอาหาร
นี่ใครอะนี่
โอ้นี่ใครเนี่ย
อันนี้หน้า
นี่ใครนี่
เอาอันนี้ใครเนี่ย
คุ้น
รู้นะคุณถ่ายไว้ก่อน
หน้าคนเมื่อก่อนรูปอีกแบบหนึ่งนะอันนี้เปลี่ยนใหม่
โอ้ยนักยิงปืน
ผู้สนับสนุนผู้สนับสนุน
ต้องแจ้ง
ร้านไพศาล
ใช่
อ๋อ
คนนี้น่าจะเขาเป็นเจ้าของร้านอาหาร
ล่องแจ้ง
บ้านนา นี่ไงสวัสดีครับ
อันนี้น่าจะเป็นอะไรนะ
นี่ไงนี่ไง
ล่องแจ้ง
นี่ใคร
ชื่อมันร้านอาหาร
นี่ไง
แล้วก็บ้านตะกร้อนี่ไงมาดามเมนี่ไง
อืม อืมใช่ใช่
ของผมนี่จะ
ของเราในวันนี้นะครับผมพร้อมกับเป็นสปอนเซอร์ ใจดีนะครับ ไม่ว่าจะงานกีฬาเซปักตะกร้องานฟุตบอลงานวอลเลย์บอลนะครับลุงพลป้าแตนนะครับ
เรียกตำตำ
เป็นสปอนเซอร์ สนับสนุนได้ทุกทีมนะครับผม
ไปมอบที่ครับ นี่มอบข้างหน้า
หน้าเลยครับ
มอบทางโน้นไปทางโน้น
นี่ก็
โอ้ป้ายอยู่ไหมครับ
นนท์ครับนนท์ทหารกำลัง แม่นครับ
เข้ามาเป็นเพื่อนทางนี้หน่อย
นะครับข
ทีมงาน
อนักกีฬาบ้านมะขามป้อมครับชมรม นักกีฬาของบ้านมะขามป้อมครับ ขอเชิญร่วมถ่ายรูปนะครับกับลุงพลป้าแตนนะครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ลุงพลป้าแตนมาเยี่ยมชมงานนะครับ ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับเพราะว่าลุงพลป้าแตนนะครับ เป็นผู้มีเกียรตินะครับผู้ทรงคุณวุฒินะครับสนับสนุนทุกกีฬานะครับผม
ขอไมค์หน่อย ขอไมค์หน่อย ครับก็ขออนุญาต ผู้จัดงานทุกท่านนะครับมาดามเมย์แล้วก็ทีมนักตะกร้อนะครับ วันนี้ก็เห็นเป็นการแข่งขันประเภทคู่เนาะนักตะกร้อประเภทคู่ วันนี้ลุงพลป้าแตนนะครับพร้อมด้วยยูทูบเบอร์ก็ต้องขออนุญาตนะครับทางทีมงานได้ถ่ายทำ นะครับการแข่งขัน กีฬาเซปักตะกร้อนะครับประเภทคู่นะครับให้ แม่แม่ FC แล้วก็ คนที่ชื่นชอบในกีฬาตะกร้อนะครับเซปักตะกร้อได้เห็นผลงานนะครับเยาวชนที่อยู่สกลนครและก็เขต พื้นที่ใกล้เคียงนะครับที่มีการมาแข่งขันวันนี้นะครับลุงพลป้าแตนก็ได้ ยินดีนะครับที่จะสนับสนุนนะครับงานกีฬาเซปักตะกร้อนะครับทุกประเภทนะครับเป็นงานกีฬาที่ เยาวชนชื่นชอบกันนะครับเพราะว่า มีจำนวน นักกีฬา ที่ไม่เยอะมากเหมือนที่ฟุตบอลเนาะนะครับก็เป็นกีฬาที่สนใจนะครับ ของต่างชาติด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็มาสนับสนุนนะครับเป็นจำนวนเงินประมาณ 3,000 บาทนะครับก็ ไม่มากไม่น้อยก็รับไว้เนาะ <laughs> ครับก็เดี๋ยวจะมีงานมอบก่อนแล้วกันครับ ครับยินดีครับ ก็ มอบให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็อยากจะมาแจ้งข่าวนะครับกรณีที่พวกเราได้ประกาศไป ที่วัดศรีวิไลนะบ้านพนมเที่ยงว่าเราจะมีการจัดแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อนะครับลุงพลป้าแตนครับครั้งที่2นะครับเนื่องจากเรา มีประสบปัญหาเนาะเรื่อง ส่วนตัวนิดนึงนะครับก็เลยจะ มา แจ้งกับทีมนักเซปักตะกร้อทุกทีมนะครับที่ เคยมีความหวังว่าอยากจะไปร่วมงาน นะครับลุงพลป้าแตนครับครั้งที่2นะครับก็ชิงเงินรางวัลที่ 1 10,000 บาท นะครับรางวัลที่2 7,000 5,000 อย่างที่เราเคยตั้งใจไว้นะครับ ก็ อยากจะ มานำเรียนแล้วก็แจ้งให้น้องๆนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าเราจะ ไม่จัดเราจัดแต่ว่าเราขออนุญาต เลื่อนออกไปโดยมีกำหนดก่อนนะครับอาจจะใช้เวลาอีก ไม่นานนะครับเราก็จะจัดงานกีฬา ลุงพลป้าแตนครับครั้งที่2ให้เกิดขึ้นที่วังปู่ปาริจิตนาคราชนะครับก็ต้องกราบขออภัยน้องๆเยาวชนทุกทีมนะครับที่มีความหวังอยากจะไป แสดงความสามารถนะครับในด้านการกีฬา นะครับเดี๋ยวก็จะแจ้งทางมาดามเมย์แล้วก็ทีมงาน นะครับผู้ที่เคยไปร่วมงานนะครับทุกทีมนะไม่ว่าจะเป็นหมูบินยังมาร่วมงานอยู่ไหมครับ ไม่มาเนาะ นะครับก็เป็น ความหวังนะของทีมชาตินะครับน้องๆนะครับฝึกฝีมือให้เก่งๆนะครับเราก็จะมีการสนับสนุนกีฬาแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับในอนาคตก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการ ได้พิสูจน์นะครับผลงาน นะให้ แม่แม่ FC ได้เห็นนะครับเขาก็จะมีการสนับสนุน งานด้านกีฬานะครับซึ่งมีแม่ FC หลายๆท่านชื่นชอบงานกีฬาเซปักตะกร้อนะครับก็คงจะแจ้งทางทีมตะกร้อไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะมีเกิดขึ้นแน่นอนนะครับลุงพลป้าแตนครับครั้งที่2ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ เงิน 3,000 นะครับถือว่าเป็นเงินที่
นี่ก็ได้ทำการมอบนะคะสนับสนุนให้กับทีม
ไม่มากไม่น้อยนะครับแต่ว่าก็สำคัญมากๆสำหรับนักกีฬานะครับเพราะว่า
นะคะอันนี้ก็เป็นเวทีนะคะก็ อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ
เงินในส่วนนี้นะครับเราจะมา
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
ทำการ